กราบสบายดีและสวัสดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุคนเด้อบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะหรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยต่างประเทศก็ยินดีเบิร์ดสุขุสุคนเข้าสู่ช่องของบ่าวจิต อุทุมพรเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้พี่น้องก็มีข่าวดีเนาะก็ข่าวดีที่ว่าก็มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งเนาะเพิ่นก็อันอยู่ฝั่งไทยเพิ่นให้พี่น้องบ่าวจิตก็สิขออนุญาตเอ่ยชื่อเพิ่นเนาะก็ชื่อของเพิ่นก็ชื่อว่าแม่พิรมเปรมพงษ์เนาะเพิ่นก็ได้ส่งเงินมาให้บ่าวจิตจำนวนหนึ่งเนาะให้ไปซื้อเครื่องซื้อของ เอาไปให้ครอบครัวของเอื้อยตอม ที่เพิ่นอยู่เถียงนาหั้นแหละพี่น้อง ก็มื้อนี้บ่าวจิตก็ได้ซื้อข้าวสารเนาะแล้วก็เป็นนั่น อัน มุ้งเนาะมุ้งดางใหญ่พี่น้องเอ้ย สองดางแล้วก็เป็นผ้าพื้นโตสองดางเนาะ <laughs> ผ้าพื้นโตสองพื้นเนาะขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องก็อัน แล้วก็เป็นขนม แล้วก็เป็นปลากระป๋องเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มื้อนี้บ่าวจิตก็สิไปมอบให้เพิ่นเนาะ ก็มื้อนี้บ่าวจิตก็ดีใจนำเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ยก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะเจ้าก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ไปติดตามรับชมนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวจิตก็มาฮอดเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็พอดี เพิ่นก็อยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยบ่าวจิตก็ไปหาเพิ่นอยู่นาเนาะก็บ่มีไผอยู่นาพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นมาอยู่เฮือนเนาะ บ่าวจิตก็เลย ตามมาอยู่เฮือนเนาะพ่อแม่พี่น้องก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ขึ้นไปทางเฮือนเพิ่นพร้อมๆกันเนาะ จ้ะจ้ะ อืม อืม ขออนุญาตขึ้นเฮือนหน่อยเด้อ
โดยเชิญ
เจ้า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  อ่าก็ก็ เป็นยังไงเอ้ยอ่าสบายดีเด้อสบายดีเจ้าสบายดีน้องละ
มาดิ
เจ้า
สวัสดี
ยิ้มเนาะเจ้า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 ก็โอเคเนาะเอ้ยเนาะ มัน เป็นจังไดอยู่เฮือนมานี่
อยู่เฮือนเจ้า
อืมบ่ได้ไปทางใด
บ่
อืมบ่ได้ไปหาหน่อไม้บ่มื้อนี้
บ่ได้ไปไปวานนี้บ่ได้ไป
อืม เจ้าก็เป็นจังไดเอ้ยกินข้าวกินน้ำได้มื้อนี้
กินแล้วแกงหน่อไม้
กินกี่แกงหน่อไม้ กินแกงหน่อไม้มีข้าวอยู่บ่มื้อนี้
กินแกงหน่อไม้ มีอยู่
อ๋อ กินหน่อไม้มีข้าวอยู่เนาะ เดี๋ยวน้องละไปหาหน่อไม้บ่มื้อนี้บ่ได้ไปติ บ่ามื้อบ่
บามื้อ
อืม น้องหลายจะกินขนมบ่อ๋ออยากกินขนมกับอันอันมาละแก้ให้น้องกินแน่เอา ไม่ใช่น้องอยากกินขนมได้ฮะ เจ้าเจ้าเจ้าก็โอเคเนาะเอ้ยเนาะก็
โอเค
อืม เจ้าเพิ่นก็อยากกินเนาะก็โอเคเนาะเอ้ยเนาะมื้อนี้เนาะน้องก็มาเนาะก็พอดีว่ามีผู้ใหญ่ใจดี อันเพิ่นอยู่ฝั่งไทยเนาะ เพิ่นได้ส่งเงินมาให้น้องนี่จำนวนหนึ่งให้ซื้อข้าวสารแล้วก็ จะเป็นอันผ้าห่มผ้าห่มผืนโต สองผืนเนาะ
จ้า
ก็คือใหญ่เลยเนาะผ้าห่มนี่แล้วก็เป็นมุ้งเป็นมุ้งใหญ่ สองผืน สองโตบ่ได้ก็ เป็นมุ้งใหญ่สองสองผืนเนาะแล้วก็เป็นอัน ปลากระป๋องขนมเนาะเจ้าเจ้าเจ้าก็วันนี้น้องก็ได้อันซื้อมาให้เนาะก็อันให้เอื้อยก็เอื้อยดีใจบ่เอื้อย
จ้าจ้า ดีใจนำอยู่
อ๋อเจ้าเจ้า
ใจนำหลายๆ
เจ้าเจ้าก็ขอให้เอื้อยขอบบุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีเนาะก็เพิ่นอยู่ฝั่งไทยเพิ่นได้เพิ่นก็ชื่อว่าแม่พิรมเปรมพงษ์เนาะก็ขอให้เอื้อยอวยพรอวยชัยอวยพรให้เพิ่นแหน่เนาะ
จ้า
เจ้าก็นบมือเนาะเอื้อยเนาะก็นบมือขึ้นแล้วก็อวยชัยอวยพรให้เพิ่นเนาะอ้าวเอื้อยเว้าเด้อเอื้อยเด้อเว้าดังๆเด้อเอื้อยเด้อเพิ่นจังได้ยินเนาะ
จ้า
เป็นจังได๋เอื้อยก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะ
เอออยู่ดีมีแฮง
เจ้าความเจ็บจะได้ความไข้จะมีเนาะ
จ้า ความเจ็บเมื่อใดความไข้มีให้อยู่ดีมีแฮง
เจ้าเจ้าเจ้า
หาเงินหาคำ หาเงินหาคำให้ได้
เจ้า เจ้าเจ้าเว้าดังๆแหน่อืม เพิ่นก็บ่เคยเว้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เพิ่นบ่ เพิ่นก็เพิ่น
เคยว่าเคยว่าแล้วคนบ้านนอก
เจ้า เพิ่นก็ดีใจหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ดีใจหลายๆนำคนใหญ่ใจด
เพิ่นเพิ่นดีใจจนเว้าบ่ออกพี่น้องเอ้ยก็
คิดอยู่บ่ว่าสิมีคนมาช่วย
เจ้าก็ เพิ่นก็อวยชัยอวยพรมันบ่ค่อยเป็นพี่น้องเอ้ย ก็ บ่จิตก็ขออวยชัยอวยพรเนาะให้แม่พิรมอายุมั่นขวัญยืนเนาะความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการเนาะเจ้าเจ้าเจ้ามาอ้ายสิเว้านำโตเนาะก็เป็นจังได๋ดีใจบ่ ดีใจแฮง อืม จังได๋ เคยกินบ่ขนมนี่เคยกินอยู่บ่
อืม
อืม
เคยกินอยู่
เจ้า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 ก็น้องหล่าคนนั้นได้สาดีใจอยู่บ่
ดีใจว่าว่าเออดีใจ
อื ม โลยสิดอกผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งกันเนาะเจ้าขอบใจได้หลายเด้อเนาะ
ดีใจหลายๆอืม
เจ้าก็เนาะก็มื้อนี้เนาะน้องก็ดีใจหลายหลายเนาะที่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้ส่งเงินมาให้น้องเนาะจำนวนหนึ่งก็น้องก็ดีใจนำเอื้อยเนาะเจ้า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 เป็นจั่งใดเอื้อยก็มีไร่มีนาเนาะ
ใจ มีไร่มีนาอยู่หากแต่ว่าบ่หลาย
อ๋อ
สองสามไร่
เจ้าเจ้า
อืมได้หาอยู่หากินก็มันบ่กุ้มคือในนี้แหละ
อ๋อ
หาจากหาใส่ก็บ่พอสิได้เฮ็ดหยังก็พอสิได้ทุกข์ทุกข์มาแต่พ่อแต่แม่
อ๋อ ก็ทุกทุกทุกแต่ใดมาแล้วบ่
ทุกข์แต่ใดมาอะไรแต่พ่อแต่แม่พุ่น
อืมเจ้าเจ้าเจ้า
จั่งใด
ก็
หาเงินคำก็พอได้
หาอยู่ติเอื้อย
เออหาอยู่ทุกมื้อทุกวันหากบ่ได้พอจะได้อยู่ได้กินส่ำนี้เพราะขาดเคินบ่ขาดเคินก็ขาดเคินบ่ได้กิน
อืม เจ้าเจ้า เจ้าเจ้าก็อ้ายเด้ซะอ้ายก็เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังบ่เดี๋ยวนี้มีแต่ท่าเกี่ยวข้าวซื่อบ่
บ่ได้เฮ็ดหยังบ่มีคนจ้าง
อ๋อแต่อ่าคือ
บ่ได้หาเงินหาคำอีก
อ๋อเจ้าเจ้า
กินซื่อๆ
อืมก็คือเพิ่นก็หาช่วยอยู่บ่เดี๋ยวนี้ก็ได้
เออหาซอยอยู่
หาช่วยอยู่ติเอื้อย
หากับน้ำสิบน้ำห้าหั้นแหล้ว
อื
พอได้ซื้อพริกแป้งนัว
ม พอได้กินแบบนี้ติ
เออพอได้กินแบบนี้ทุกมื้อทุกวัน
เจ้าเจ้าเจ้าก็อันนี้ก็หัวติเอื้อย
หาไป ครัว
อืม
ฝนตกแห้งๆบ่มีบ่อนอยู่
ก็คือทางอยู่นาทางอยู่เรือนก็บ่มีบ่อนอยู่คือกันเนาะ
บ่มีบ่อนอยู่
เจ้าเจ้าเจ้าอืมเนาะ
อาศัยเรือนก็บ่มีบ่อนอยู่อาศัยนาก็บ่มีบ่อนอยู่
เจ้าเจ้าเจ้าก็คือพี่น้องเห็นนี่เนาะพี่น้องเนาะ
เออเออ
เจ้าก็คือเว้าได้เลยเอ้ยก็มื้อนี้น้องก็เอาของมาให้เนาะก็ดีใจนำเอื้อยอยู่ข้าวนี่ก็เคยอั่นได้หลายส่ำนี้อยู่บ่
จ้ะ ใจ บ่เคยได้ได้
อืมเจ้าก็คืออั่นข้าวส่ำนี้นี่กินโดนเติบบ่เอื้อย
เออโดนเติบ
บ่อืม
แต่ว่ามันบ่หลายคนนะ
อืมเจ้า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 ก็ดีใจเนาะเอื้อยเนาะก็แบบอืม
เออ
เอื้อยเนาะอันอ่าเจ้าก็อันเว้านำผู้ใหญ่ใจดีแหน่เนาะก็อันอันขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะขอบใจเพิ่นว่าได้ก็เนาะอ่าเจ้าอ่านกมือขึ้นก็ขอบเอ่อ
ใจหลายๆ จ้า ขอบคุณหลายๆผู้ใหญ่ใจดี
ขอบคุณหลายๆ
เจ้าเจ้าเจ้า
เพิ่นฝากเงินฝากคำฝากข้าวฝากน้ำมาช่วย
เจ้า
เป็นผักเงิน
เหลือให้
เจ้าเจ้าเจ้า
ผักคำ ผักน้ำ
อัน ขาดเคินบ่มีข้าวกินผู้ทุกข์ผู้ยากอืม
ผักเขิน คนถูก
อื
เว้า
คนยาก
ม
อืมว่าแล้ว
อ๋อเว้าแต่เจ้าก็ได้ดอกบ่เป็นหยังดอกอืมอืม
ดีใจนำหลายหลาย
อืม
อืมผู้ใหญ่ใจดีฝากข้าวฝากน้ำมาช่วยเหลือพวกทุกข์พวกยากนี่แหละ
เจ้าเจ้าเจ้า
จั่งใดมันบ่มีหาอยู่บ่มีมันบ่ได้
หาอยู่เจ้าเจ้า
อืม
หาอยู่หากบ่มีเนาะ
ว่าบ่อืม
อืม
บ่มีได้
เจ้า เจ้าก็ขอ
อืมเพิ่นมาช่วยข้าวช่วยน้ำก็ดีใจนำหลายหลายให้อยู่ดีมีแฮง
เจ้าเจ้า
ก็ได้ ให้อยู่ดีมีแฮงให้หั่งให้มีให้ร่ำให้รวย
เจ้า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 อืมๆ
ฝากเงินฝากคำมาแต่คนนั้น
เจ้าเจ้าเจ้า
ประเทศของไทย
เจ้าเจ้าเจ้าก็ขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเนาะ
อืม
เจ้า อืม
มันคงยืน
เจ้าก็คือมุ้งเนาะเอื้อยเนาะก็คือมุ้งเนาะ
เออ เออ
ก็คือก็คือมุ้งก็สองผืนก็ว่านี่น้องซื้อมานี่คือเป็นผืนใหญ่บ่ได้เอื้อยเอ้ยก็ประมาณสี่ห้าคนพู้นแหละนอนนอนได้ นอนได้ประมาณด่างหนึ่งก็ประมาณนั้นสี่ห้าคนพู้นแหละผ้าห่มนี่ก็ใหญ่เติบเลยเนาะเอื้อยเอ้ยที่ว่าน้องซื้อมาก็ได้ที่ว่าคำว่าเก็บก็เก็บไว้เรือนนี้บ่เอื้อยคำว่าของเข้าของก็ได้หาเอื้อยสมมุติว่าเครื่องของแบบนี้ฮะน้องซื้อมานี่น้องสิปะอันเอื้อยสิปะไว้อันเรือนนี่บ่
จ้า บ่แล้วคันออกนาก็ออกไปนำ
อืมคำเอาออกเอาออกไปหน้านำ
ออกไปนานำปะบ่ได้
อืมปะบ่ได้บ่
ปะบ่ได้
อืมๆๆๆเจ้าเจ้าก็พอดีก็พอดีว่าเรือนเรามันบ่มีประตูเนาะ
เพื่อนบ่มีหยังบ่มีประตูประตูหยัง
อ๋อ เรือนบ่มีประตูคำเราปะไว้เราก็บ่บ่เชื่อบ่มั่นใจปานใดเนาะ
บ่มั่นใจปานใดมันมีคนอยู่จะก็
เจ้า
บ่เป็นหยังดอก
เจ้าเจ้าก็เป็นจั่งใดเอื้อยก็แบบอันมีพ่อมีแม่อยู่บ่แบบอยู่นำหรือว่ามีแต่
บ่มีพ่อมีแม่
พ่อแม่ก็บ่มีบ่
บ่พ่อแม่ก็บ่มีเอื้อยน้องก็บ่มี
อืม เอื้อยน้องก็บ่มี
บ่มีมีแต่ลูกนี่สามคน
อืม อืมเจ้าเจ้าก็พอดีน้องมามื้อนั้นก็อืมๆ
ผัวอ่า ผัวก็แบบสั้นแล้ว
อืม
คือน้องเห็นหั้นแล้ว
อืมเนาะก็น้องก็สงสารอันน้องๆสามคนหลายหลายเนาะที่จริงๆเจ้าก็จริงๆก็น้องหล้าเด้อก็ตั้งใจเฮ็ดเวียกช่วยแม่เด้อตั้งใจเฮ็ดเวียกช่วยแม่นี่ก็หาอยู่บ่นี่ก็หาช่วยแม่อยู่บ่
จ้า หาอยู่
หาเบิดกูคนนี่บ่
เออ
อืมเจ้าเจ้า
เอื้อยก็บ่เป็นว่าวคือ
เจ้าก็ดีใจเนาะก็บ่เคยเว้าแน่เนาะเอื้อยเนาะเจ้าก็ในใจลึกๆก็ดีใจแรงเนาะ
ดีใจแฮง
เจ้าอันขอถามเนาะก็แต่ละปีเด้ซะเอื้อยก็ให้หน้าตะกร้านะก็ได้จักสอบหั้นนะ
เขาหาสอบ
ข้าวห้าสอบ
เขาหาสอบ
นาก็นาบ่ได้กว้างบ่นานี่
บ่ได้กวงหาสามไห้
ข้าวห้าสอบก็กินก็บ่ล้นแน่เนาะเอื้อยเนาะ
บ่โดนแล้ว
เอ่อ
หาสอบมันสิกินเพื่อสิโดนแล้ว
อืมก็คือเบิดข้าวห้าสอบแล้วก็คืออั่น
คือว่าหาแล้วบัดนี้
หาของธรรมชาติมาแลกเปลี่ยนซั้นติ
เออแลกเปลี่ยนหาหน่อไม้ขุดจิหลอมาแลกเปลี่ยน
อื มเจ้าเจ้าเจ้า
กินไป
หากิน
บางเทื่อก็อิ่มบางเทื่อก็บ่อิ่มก็อดไป
อ๋อ เจ้าเจ้าเจ้าก็มื้ออิ่มมื้อบ่เนาะเออ
คือน้องมามื้อนั้นแล้วบ่ได้กินข้าวเพลตอนแลงก็บ่ได้กิน
อ๋ออ๋อก็คือเงินมื้อนั้นเด้ซะเอื้อยมื้อนั้นเอื้อยไปซื้อหยังน่ะ
ซื้อ ซื้อข้าว
อ๋อคะ
ก็ได้สองโล
อ๋อ
เอามากิน
ก็คือซื้อข้าวในโรงสีประจำบ้านนี่เนาะ
เจ้า
อ๋อ เจ้าเจ้าเจ้า <laughs> ก็ดีใจเนาะมื้อนี้ก็น้องก็ดีใจหลายหลายเนาะดีใจดีเอ้ยเจ้าอืม
หลายหลาย จ้า
ก็คือว่าไหนเนาะเอ้ยเนาะก็คืออันดินก็เป็นที่ของตัวเองเนาะแม่นอยู่บ่
แม่นอยู่
อื มก็คืออันพัฒนา <laughs> ก็คือมีแต่ว่าอันคิดแนวใดสิอันกุมปากกุมท้องเนาะอ๋อลูกเต้าอ๋อ
แม่น จ้า
ก็หาอาชีพเสริมนำเอ้ยบ่แม่นว่าเราสิเฮ็ดนาอย่างเดียวก็คือเว้าแน่เนาะนาเรามันน้อยเนาะ
มันน้อย
เจ้าก็คือมีแต่ว่าหาปลูกผักปลูกหญ้าแล้วมีบ่อนขายบ่เอ่ยบัดนี้มีบ่อนขายอยู่บ่อ่าแม่นเด้อเอ่ยก็คือ
มีมี ขายตลาด
เจ้าเจ้าก็คืออันปลูกผักเนาะเอ่ยเนาะเออเจ้าปลูกผักแล้วก็มีอะไรเลี้ยงสัตว์เนาะอันเป็ดไก่ก็เอ่อคือเห็นเป็ดมื้อน่ะก็นั่นอยู่บ่
เจ้าเป็ดสี่โต
อ๋อ อ๋อนั่นแหละเอ่ยนั่นแหละนั่นแหละก็คือเลี้ยงสัตว์ไปนำเนาะ
จ้าจ้า
อ่าเลี้ยงสัตว์อันเครื่องปลูกเครื่องฝังเรานี่แหละเราก็ขายไปนำเนาะ
ขายไปนำ
เจ้าเราก็ต้องกุ้มปากกุ้มท้องเนาะเอ้ยเนาะก็แม่นสิว่า
จ้าจ้านี่แหละ
อันท่าแต่อัน
ถ้าแต่ว่าช่วยเหลือกินก็บ่
เจ้ามันก็บ่มีเนาะก็เพราะว่านั่นแหีละมัน
บ่ม มันหมดหากินก็บ่ทัน
เจ้าเจ้าเราก็เราเราต้องกุ้มตัวเองเนาะเอ้ยเนาะ
เออเจ้า
เจ้าก็อันนี้ก็บ่แม่นน้องอันเกิดนำหลังน้องก็บ่ได้สั่งสอนนะเอ้ยเด้อ <laughs> น้องแนะนำว่าเพราะว่าสิ่งใดมันดีๆน้องก็แนะนำเนาะ
จ้า
ครับเอ่อจั่งใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะเอ้ยเนาะก็คือเว้าแหละฮักแพงฮักแพงคือเก่าเอ้ยก็ก็ฮักแพงเนาะ
ไป แพงหา
เจ้าเจ้าเจ้าอืมถามเนาะก็จะเข้าโรงเรียนอยู่บ่
อยากเข้าอยู่แต่บ่มีหยังกินเสือก็บ่มี
อืม อืมน้องหน้าคนนี้เด้เห็นหมู่เขาบ่อยากเข้าบ่โรงเรียนนี่นะ
จะเข้าอยู่
เออเจ้าเจ้าเจ้าอืมเนาะก็คือส่งเสื้อได้ซะเอื้อยอ๋อลืม
ส่งเสือก็เสียได้บ่เสีย
อ๋อ
บ่มีส่งเสือจึงบ่ได้นุ่งซองแม่นสิว่าสิอายจึงบ่ได้นุ่งซองนุ่งแต่กระโปรงหาเขาให้บ้านเมืองเอาให้ทิ่มให้
อ๋อ อ๋อก็คือเท่านี้บ่ส่งเสื้อได้ได้
นุ่งไป เท่านี้แหละ
โอ้ยเนาะพ่อแม่พี่น้องอืมบ่จิตก็บ่ได้อันนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
บ่มี ส่งเสือก็บ้านเมืองให้
อืมๆๆๆๆเจ้าเจ้าเจ้าอ๋อ
ก็คิดเห็นทุกข์ยากปากหมองก็ทิ่มให้นุ่ง
เจ้าเจ้าผู้ใดก็โอกาสหน้าเนาะเอื้อยเนาะก็โอกาสหน้าถ้าน้องมาก็น้องก็สิซื้อมาฝากเนาะ
จ้าจ้า จ้าจ้า
เจ้าก็คือว่าตอนนี้เนาะน้องก็สิได้ขอตัวกลับเนาะก็ขอให้เอื้อยเนาะกับน้องๆกับครอบครัวนี่แหละขอให้ครอบครัวของเอื้อยเนาะอยู่ดีมีแรงเนาะ
จ้า จ้า
เจ้าความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อเอื้อยเด้อ
สาธุสาธุ
เจ้าเจ้าขอให้เจ้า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 อืมเจ้าก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบัดนี้ก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องอันเบิ่งเฮือนเพิ่นเนาะก็เบิ่งได้เนาะเอื้อยเนาะ
ได้
เจ้าก็สิเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโอเคเฮือนเพิ่นก็ปิดผาไม้กระจาดพี่น้องเอ้ยก็ออกบ่แล้วพี่น้องเอ้ยนะทางเทิงนี่ก็บ่ได้มีเลยพี่น้องเอ้ยเจ้าเจ้า ก็อันมันนี่เพิ่นก็เอาอันเสื่อเนาะสาดที่ว่าเพิ่นขังไว้บัดนี้ก็ฝนตกมานี่ก็คืออันบ่มีบ่อนอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเจ้าเจ้าอืมก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอันนี้ก็จะเป็นเฮือนของเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อก็ก็อยากคล้ายๆกว่านาอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เถียงนาของเพิ่นก็ถือว่าหนักแฮงอันเถียงนาของเพิ่นก็เฮือนของเพิ่นก็ฝาออกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยก็บ่มีหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเออเอื้อยอันนอนอยู่ไสเนาะเอื้อยเนาะคำว่านอนน่ะ
ให้มันนอนเนาะนี่แล้วมีวันนอน
เจ้า เออคำนอนก็คือปูเสื่อปูสาดนอนอยู่นี่บ่
นอนหันได้จ้า
อืมก็คือข้าวของในเฮือนนี่มีเท่านี้เนาะ
จ้าจ้า
อ๋อก็คือพื้นไผ่ที่เอ้ยพื้นไผ่ยังใต้ได้บ่
ตายอยู่
อ๋อพื้นไผ่ยังใต้ได้อยู่เนาะ
จ้า
อืมเจ้าเจ้าเจ้า
แต่ว่าอันนั้นมันไอ้กระดานมันได้มันเปื่อยหมดแล้ว
อ๋อกระดานเปื่อยเบิดบ่
เปื่อยหมดแล้ว
อืม
มามาการทำเนี่ยฮะ
อ๋อกระดานเพิ่นก็เปื่อยไปแล้วพี่น้องเอ้ยกระดานใช้เพิ่นน่ะ
หมดแล้ว
อ๋อเจ้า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 อืม
นั่งลงนั่งลง
โอเคเนาะเอ้ยเนาะก็ตอนนี้เนาะน้องก็สิได้ขอตัวกลับเนาะก็ขอให้เอ้ยเนาะอันสบายดีพ่อพ่อแม่พี่น้องแน่เนาะเจ้าสบายดีเด้อเจ้าเจ้าเจ้าก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ตอนนี้บ่าวจิก็สิได้ขอตัวกลับก่อนพี่น้องเจ้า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 ก็จบลงไปแล้วเนาะอันพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับการมอบมันข้าวสารให้ครอบครัวของเพิ่นเนาะครอบครัวของเอื้อยเนี่ยก็มีข้าวสารเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็มุ้งใหญ่สองนางเนาะนอนก็ประมาณห้าคนนี่แหละพี่น้องมุ้งก็แล้วก็อันผ้าห่มเนาะผ้าพื้นโตสองผืนเนาะแล้วก็เป็นอันขนมแล้วก็ปลากระป๋องเนาะเจ้าเจ้าก็ก่อนอื่นก็ขอบุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นก็อยู่ฝั่งไทยเพิ่นแหละเพิ่นก็ชื่อว่าแม่พิรมเปรมพงษ์เนาะว่าจิก็สิขออวยชัยอวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการเด้อสาธุเนาะก็มื้อนี้เนาะก็บ่จิตก็อันออกไปหน้าเพิ่นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยออกไปหน้าเพิ่นก็บ่เห็นเนาะก็เพิ่นว่าเพิ่นอยู่เฮือนมื้อนี้น่ะบ่จิตก็ออกไปหน้าแล้วก็กลับมาเฮือนอีกพี่น้องเอ้ยเฮือนของเพิ่นก็คือพี่น้องเห็นนี่เนาะอันพ่อแม่พี่น้องเนาะก็อันฝาของเพิ่นก็ออกไปแล้วเนาะก็ก็โอเคเนาะอันพ่อแม่พี่น้องเนาะอันท้ายนี้ก็บ่จิตก็จะได้ขอตัวกลับแหละพี่น้องก็อันบ่จิตก็สิขออวยชัยอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะอันปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการเนาะก็ท้ายนี้บ่จิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี